มันมัน ต่อไปอ่ะแล้วคนพุทธจะอยู่ยังไงอ่ะ มันมันเป็นมันมันผิดผิดระบบผิดการระเบียบการปกครองอ่ะการแบบนี้มันทำไม่ได้มันไม่ใช่นะคะมันต้องให้ความเท่าเทียมกัน เออแล้ว เรื่องเรื่องอื่นๆนะคะอย่างเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย ศาสนาพุทธน่ะ เป็นศาสนาที่ทั้งโลกเนี่ยก็ให้การยอมรับทั้งโลกยอมรับว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ดีที่สุดในโลกเป็นศาสนาแห่งความสงบสุขแล้วก็สันติทำไมเราไม่เอาศาสนาพุทธที่เป็นสิ่งของประจำชาติของเราเนี่ยเอามาชูเป็นนโยบายให้คนรู้จักมีศีลห้าให้คนรู้จักมีศีลธรรม จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขและสันตินะคะ เราเราเราอย่าไปเกรงใจเขามากอย่าไปมากเขามากนะคะเราเราเป็นนักการเมืองเราเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องเข้มแข็งเราต้องกล้าหาญเราต้องเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะท่านประวิตรเออท่านท่านเป็นนักปณีประนอมอะไรเงี้ยเราเราเชื่อค่ะแล้วท่านก็เป็นคนที่น่ารักมากเลยเราเห็นท่านแล้วเราก็โอเคเรารู้สึกอบอุ่นนะคะ อืมแล้วก็ ต่อไปนี้ เวลานักข่าวมาสัมภาษณ์ท่านท่านก็ควรจะเลิกพูดคำว่าไม่รู้ได้แล้วนะคะท่านควรจะรู้รู้แล้วก็ตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็มาทำอะไรที่ดีๆเพื่อประเทศชาติให้เราอีกนะคะ เราก็หวังว่าท่านจะช่วยพวกเราเราไม่ได้มาเพื่อตัวเราเองเรามาเพื่อประเทศชาติเรามาเนี่ยเรารวมพลังกันมาทั้งพลังใจพลังกายเนี่ย เรามา วันนี้อากาศที่นี่ก็ไม่ได้ร้อนเกินไปรู้สึกว่าที่นี่ร่มเย็นมากเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็ เออให้ท่านเนี่ย เออ ช่วยช่วยกันนะคะสร้างสร้าง สร้างนโยบายที่เราทำทำตามที่เราบอกเนี่ยบ้างเรายื่นมาตั้งหลายข้อน่ะช่วยเราสนับสนุนสักข้อหนึ่งก็ยังดีนะคะให้ท่านเอาไปพิจารณาบ้างแล้วสิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ยมันก็คือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศนี้ ค่ะ เราทนดูไม่ได้ค่ะที่จะให้ประเทศของเราเนี่ยตกไปอยู่ในเงื้อมือของคนส่วนน้อยซึ่งเป็นคนส่วนน้อยที่มีเป็นเป็นคนส่วนน้อยที่มีความรุนแรงอ่ะเป็นพวกที่จะมายึดบ้านยึดเมืองเราอย่างเงี้ย แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงทุกวันนี้ขนาดเราเราเราเห็นเขาแค่เนี้ยคนแค่เนี้ยพวกเราหลายๆคนยังกลัวเขายังไม่กล้าออกมาสู้เขาเลยนะทำไมเราถึงต้องกลัวเขามากมายขนาดนั้น ทำไมเราไม่ออกมาช่วยกันรักษาสิทธิปกป้องประเทศชาติของเราเราไปกลัวเขาเกินแล้วก็ปล่อยให้เขามีอำนาจไปครองไปครองไปมันไม่ได้แล้วนะคะต้องหยุดพวกเขาค่ะต้องหยุด เขาได้มาเยอะได้มามากได้มาเกินเกินพอแล้วอ่ะ มันมันเหมือนกับ ได้มาตลอดแล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงต่อไปประเทศชาติจะเป็นยังไง เราต้องมาช่วยกันค่ะแล้วก็ขออาศัยพลังของพรรคประชารัฐเนี่ยนะคะ พลังที่ของประชาชนชาวไทยบวกกับพลังของรัฐรัฐที่คุณจะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยมาร่วมกันค่ะเป็นพลังแผ่นดินพลังที่จะกำจัดไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่มันแฝงตัวอยู่ที่มันเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยที่มันเข้ามาใช้อำนาจอยู่เนี่ย เราต้องมาช่วยกันค่ะคนเดียวทำไม่ได้ค่ะทั้งประเทศต้องช่วยกันนะคะรวมพลังกันค่ะช่วยกันแล้วก็พลังประชารัฐก็เป็นที่พึ่งหนึ่งของเรานะคะช่วยกำหนดนโยบายช่วยออก นโยบายอะไรต่างๆให้คนไทยพุทธได้ชื่นใจให้คนไทยพุทธได้มีกำลังใจที่จะเห็นบ้านเมืองเราของเราเนี่ยก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ